สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคน โอ้สิ พี่น้องทุกคนด้วยจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ตาหน่อยกดลาบให้กินมื้อนี้ มีโชคมีลาภ กาแฟเงียนบักเขือ
โอ้ยบักส้มเขียวหวาน
มาจ้า พี่น้อง
ส้มเขียวหวานอีหยังมันติดโต๊ะอยู่นี่
มากินนำกัน
อันนี้ ส้มเขียวหวานอีหยังหวานมันติดโต๊ะอยู่นี่ อีหลากินแล้วอีหลา ระบายระบายบ่
กินกิน
ระเวงบ่
กิน ตัง
อือ
กินกินกิน
เผ็ด เอาหนูกินก่อน
หอม เอาเสียวยังเอาหอมบ่ เด็ดทิมเด้อสวัสดีครับยายอายทุกคนมา กินลาบกินก้อยเฮงเฮงรวยๆ
แม่มากินอันนี้เผ็ด
มา มาพอกิน มากินข้าวนำกันยายอายทุกคนครับผม ลาบเองพี่น้อง แค่ว่าซื้อเนื้อมา100รถเขาเจ้าขายเละ นี่คำใหญ่ๆครับผมคำแรกแหกมันว่านะ สิได้มีโชคนักๆ
ปาดแขนมาท่านได้ทาครีม แขน
แขนมนมหาเสน่ห์เนาะเขาว่า อุ้ยเหนียวตุยตุยพี่น้อง
กิน
กินจะไม่เอาให้แม่ให้
ตะหน่อยคนใส่จะเลือดนะ
ฮ่า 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 ฮ่า
มะเขืออ่อนมะเขืออ่อน มะเขืออ่อน
ขออภัยนำท่านที่บ่กินดิบเด้อ อาหารประจำถิ่นพี่น้อง อีสานบ้านเฮา อาหารลูกอ่ะ
ได้ นั่น
ลองกินมั้ง คุยคำยังไงครับผม
เขามักแบบนี้ละ
คนที่มันเหนียวๆก็ยังลาบปลาตอง
แต่แบบเป็นตอนเขาว่ามัก
เฮ็ดสไตล์ลาบเหนือ ถ้าลาบเหนือเขาจะฟักใส่เลือดน้ำ ใส่มะแข้งใส่บักอัน แล้วแต่คนมากบ่
หนูอย่าเล่นนะลูกหนูอย่าเล่นนะคะ
แต่ว่าทางเหนือเขาเจ้า ลาบ ควายเนาะ งัวบ่ค่อยมี แซ่บเด้ล่ะ แกะออก แกะออกแกะออก
น้ำมัน
เอาอย่างเอาอีกนี่เนี่ย บ่มีน้ำหรอกกินเฮ็ดเอา
เดี๋ยวมื้อแลงแม่สิตำน้ำพริกกะปิ
ให้แพรวาตำน้ำพริกกะปิให้มึงเมนูตอนแลง ปาดเนียนบักเขียเมียข่อยอุตส่าห์รังสรรค์ เฮ็ด ให้
พอเห็นมะเขือมันอ่อน
ผัวเห็นลาบบ่แตกเอ้ย เอา ขึ้นเหมือนเราเลย
แต่เราสิน้อยใจติ
เอายาวยาว พวกน่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง ขอกินเลยเด้อ ลูกแกะให้
ไปหากินทงไฮ่ทงนาพุ่นอ่ะ มาวนตะคนแท้ พี่ตับอะ
กินเลย
ตับได้หลายเลยมื้อนี้
ถ้าน้ำรถเนี่ยได้หลาย เขาจะแบ่งให้แล้ว ซื้อ400 หนึ่ง เขาไปซื้อลาบกับ60นั่นมา ราคาลาบงัวต้มแซ่บ ราคาในกรุงเทพจักบาทเลยพี่น้อง สมัยตอนไหนอยู่40
บ้านนอกเขา
50 บาทเนาะประมาณนี้บ่
บ้านนอกเขา60 บาท ตอนนี้เด้อพี่น้อง
ก็อาจจะอัพขึ้นเป็น70 80แล้วมั้ง เพราะว่าเนื้อก็ เนื้อบ้านเฮาราคาส่ำเก่า300แม่นบ่ แต่ว่าหมูมันขึ้นเนาะ
พอเจ้าจะล้างของแม่ทิ้งแล้ว แม่จะไว้จำยังมื้อแลง
กินครับ หอมแดงขึ้นตาเลย กลาง
ย่านก็อย่าเล่น หลับตาไว้ หลับตา หลับตาไว้ จังบ่เห็น หลับตาไว้ คันบ่หลับตาอันที่เห็น
เว้าเลี้ยงนมหมู่บ้านเว้าค้างไว้
โอ้ จ้าจ้า
เอามาขังหยังอยู่นี่ เจ้าพ่ออะไรให้ ไป ไป
พออะไรมันไปแล้ว
บอกอื่นมีขันตั้งเยอะแยะ พ่วน เออโอเคโอเคพอไล่ไปแล้วพอไล่ไปแล้ว มีหมอหนึ่ง
กิน
เขาบอกสู่ฟัง
กิน
กิน
อ่ะ
ครับ หมอหนึ่งบอกสู่ฟัง
กินกิน
วัน นั่งเมืองโทรทัศน์อยู่
อ่ะ
นี่ <laughs> มันเกิดขึ้นเนาะ เมีย แต่งเมียแต่งโตอยู่
แม่กินลง
กินกิน
เมียกับใส่จะผ่าถุงไหม
อ่ะ
โซ่นุ่มผัวกำลังนั่งเมืองโทรทัศน์อยู่ เมียก็จะว่าอ๋อบอกอันนี้คือบ่เมืองกู หันเมืองนมเมีย อุ๊ยเมืองโทรทัศน์ดีกว่า <laughs> ฮะ บ่ตลกบ่
<laughs>
เฮียก็สร้างมันลูกให้พ่อกินหลายพ่อกระหืน <laughs> กับอีหยังอีกวะ
คือหาแต่อยากให้เมียหัวหลอดด้วยนะ
เมีย พุ่ง เมียถอดออกมา พุ่งใหญ่ก็นุ่ม พุ่งลำออกก็นุ่มแล้วป้าดว่ะ ที่แรกตอนอันนั้น นุ่มใหญ่ก็พุ่งเนาะบ่มีพุ่งเด้อ พออยู่นำกันไป2-3 ปี
กินกิน
เจ้าฮอด เจ้า เจ้าฮอดข่อย ฮะ
ยัง
เจ้าฮอดข่อยไม่บ่
แต่ว่าให้เลย
เจ้าฮอดข่อยไม่บ่
ให้เลยนะ แม่ให้ แม่ให้ อ่ะดื่ม
นม
นมนมนมดื่มเออนมนั่นแหละ <laughs> พออยู่ร่วมกันไปไอ้ลูก ไอ้เจ้า นมหายแล้วพี่น้องพุ่งออกมา
กิน กิน
กิน
จ้า
กิน
ครับ
ครับ
จ้า
ครับ
ตูดตูด ยันยัน
เราม่วนหัวม่วนกันเนาะพี่น้อง
ย่านอีหยัง
หัน
ขันมันเซาขันแล้ว
เซาขันแล้ว ปลาตับหลายมากเลยแม่ เหลืออีกเด้อรายหนึ่ง บ่แม่นว่า ทำนี่นะพี่น้อง เนี่ยเขาเจ้าใส่รถมอไซค์ขายมา เขาเจ้ามาเร่ขาย แม่นเร่ขายบ่แม่
ขายซุมื้อ
ขายซุมื้อ ตักกินลาบกินก้อย
ยกเว้นวันพระ
ลูกข่อยแก เดี๋ยวตำแจ่วกะปิให้ มื้อแลงทอดปลาทู
มาเด้อ มาเด้อ ไก่ขันเด้อ มา มา บักเขือ มาสนาหญ้า อ่อนๆ พี่น้อง เอา พ่อนี่เนี่ยไปแล้วเด้อหัน ส้มปลาน้อย โอ้ย แซ่บ
เร็ว เร็ว หนูเร็ว มาพี่ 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 มาพี่แล้วลูกนะ
เขาที่เบิดติ๊บเลือกไปก่อนพี่น้อง
เออ แซ่บ บ่ทันอิ่มดู ไปตามลูก คนละตับ ฮะ บอกให้เมียใส่ก็เป็นได้ก่อน เก่งบ่พี่น้อง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ